พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มอบคำขวัญวันเด็กให้เป็นปีที่เจ็ดนะฮะ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันดูนะครับว่านายกคนที่มอบคำขวัญวันเด็กให้ยาวนานที่สุดเนี่ยพลเอกประยุทธ์ติดโผด้วยนะ
อ๋อระดับ
อ๋อ
ติดอันดับแต่ไม่ใช่อันดับหนึ่งนะ
ท็อปเลย <chuckles> ครับ
ค่ะ
แต่แม้ไม่ใช่อันดับหนึ่งแต่นี่เป็นปีที่เจ็ดต่อเนื่อง
แต่ก็มีความเป็นไปได้นะ
สูงมาก
ค่ะ
มีความเป็นไปได้ที่จะทะลุสถิติทุบสถิติ
อืม
อืม
เก่านะฮะ
ค่ะ
คำขวัญวันเด็กปีนี้ไปดูก่อนนะครับเด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม
อื
นี่คือคำขวัญวันเด็กปีหกสี่นะครับเด็กๆต้องจำไว้นะฮะ
ม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจะต้องไปท่อง
อ๋อเออ
วันเด็ก เพื่อเอาของขวัญนะฮะ
<chuckles> เล่นเกม
<laughs>
ใช่
ใช่
เออ
ครับนี่ครับเป็นปีที่เจ็ดติดต่อกันนะครับย้อนไปดูนะฮะคำขวัญวันเด็กพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ละปีเนี่ยก็จะมีนัยยะนะ
ค่ะ
หรือว่ามันก็จะสอดคล้องสัมพันธ์กับสถานการณ์บ้านเมืองในแต่ละยุคแต่ละสมัยอย่างปีห้าแปดเนี่ยท่านมอบความขวัญว่าความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต
อืม อืม
ครั้งที่สองนะครับปีห้าเก้าเด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต ปีหกสิบเด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคง ปีหกสิบเอ็ดรู้คิดรู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยี ปีหกสิบสองเด็กเยาวชนจิตอาสาร่วมพัฒนาชาติ ปีหกสิบสามปีนี้นะเด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทย
อืม
ส่วนปีล่าสุดนะครับเด็กไทยวิถีใหม่รวมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม
เป็นปีที่ เจ็ด นะ
เป็นปีที่เจ็ดนะ
อืม
ไปดูนะครับ การมอบคำขวัญวันเด็กเป็นหน้าที่ของท่านนายกในแต่ละปีแต่ละปีนะครับ เห็นบอกว่าสมัยพลเอกเปรมนะ พลเอกเปรมเคยมอบความขวัญวันเด็กให้กับเด็กไทยเนี่ยแปด แปดครั้งฮะ
ค่ะ
เท่ากับแปดปีส่วนนี่ครับซ้ายสุดผู้ที่ครองแชมป์
อา
ครับ
ได้เป็นเจ้าของคำขวัญวันเด็ก หลายสมัยมากที่สุดก็
เออ
ค่ะ
คือเก้าครั้งนะครับก็คือจอมพลถนอมกิติขจร
อ๋อ อันดับ หนึ่ง
เป็นนายกตั้งแต่ปีศูนย์แปดถึงปีหกปีหนึ่งหก
อืม
แต่ถามว่านายกประยุทธ์เนี่ย จะอยู่ที่เจ็ดไหม
อยู่อันดับ อยู่อันดับ สาม ก็จริง แต่มีโอกาสเทียบเท่าใช่ไหม?
มีโอกาสนะมีโอกาส
อืม
ขึ้นจ่าฝูงฮะ
ถ้า ถ้าอยู่ครบวาระ
อ๋อ
ถูกต้อง
ค่ะ
ก็เป็นไปได้นะครับอีกสองปี
อีก สองปีก็จะ เก้า ครั้งเท่าจอมพลถนอม
แล้วถ้าข้ามวาระคิดดูนะถ้าข้ามถ้าข้ามไปอีกสมัยหนึ่งเนี่ย
โอ้ ค่ะ
เฮ้ย เขาถึงปี หกหก ไม่ใช่เหรอ สมัยเขาอะ <laughs>
<laughs>
ท่านจะให้ความขวัญวันเด็ก
เออ
เด็กบางคนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
โตมาเนี่ยก็จะมีความขวัญวันเด็กเฉพาะพลเอกประยุทธ์เลยนะ
อืม <chuckles>
อืม
ตั้งแต่เด็กถึงวัยรุ่นเลยอ่ะ
เออ
ค่ะ
นี่นะครับอ่ะ
ในช่วงวัยนั้น
ก็เด็กก็ต้องท่องไว้
ค่ะ
ท่องไว้อย่าลืม
ครับ
อะปีนี้ปี
ครับ
อย่างที่บอกเผื่อได้
แต่ว่าปีนี้เนี่ยงานวันเด็กมันจะคึกคักหรือเปล่าเพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะ
ค่ะ อ๋อใช่
ไม่รู้ถึงถึงช่วงนั้นแล้วเนี่ยเด็กจะได้เล่นกันแบบคึกคักสนุกสนานเนืองแน่นแบบนี้หรือว่าต้องแบบ
อืม
new normal
ครับ
อืม
นี่ฮะอ่ะก็เดี๋ยวเราดูนะครับ